จึ๊บจึ๊บจึ๊บตึ๊ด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 
ปึ๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บนี่ไงเขาเมาหมัดแล้วพ่อเมาด้วยอุ้ย
เมาหมัด
โอ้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 
ฮิต
ปุ๊บ
โอ้ โอเคค่อนข้างโอเค
ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ฮึบ
ฮึบเออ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 
อึ๊บโอ้ยโอ้ยเขาหลบได้เอ้ยโอ้
จังหวะนี้เป็นไงจังหวะนี้ผมอยากรู้จริงๆเลย
ฮึบ
เออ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 
โอ้ ยลูก ฮึบโอ้ยโอ้โอ้อ่ะ
ผมเชื่อมั่นว่าพ่อจะชนะ แม้เลือดมันห่างกันค่อนข้างจะเยอะ 100% เลยก็ตาม
นี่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 แหละ โอ้ยลูกอู้ ยังไม่ พอ
อืม
ฮึบ ฮึบ ปั๊บปั๊บปั๊บ
เออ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 
ปั๊บ เฮ้ยโอ้โหอุ้ย
ระวังนะฮะระวังนะฮะ
ฮึบ เออเออเอออืม อืมโอ้ย
ระวังนะฮะระวังเลือดจะบ่อยฮะระวังนะเออ
โอ้ย เออเออเออ
เออเออเออ
เออ ฮึบโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ เหยียบตา ติงติงติง
แต่ยังได้สู้ อุ้ยมันจะลุกไหมอะลูก
สาม สี่ ยังได้อยู่ฮะยังได้อีกรอบนะฮะ
ยังได้อยู่นะ
อ๋อ ระวังระวังฮะระวัง
ปั๊บปั๊บ
เฮ้ย
อุ้ย อ่ะเดี๋ยวว่ามันเป็นรอบที่สองเขาดิพ่อลืม
สู้ๆฮะ <laughs> เลือดอีกฝ่ายกลับมาเต็ม
โอ้โห
เอาวันนี้ใครจะอยู่ใครจะไปจังหวะนี้เออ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 เอาเขาบอกไม่ได้เขาบอกไม่ได้ เออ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  เออ เรียบร้อย
KO
เอาละครับพ่อเรามาสู้กันเถอะ
โอ้โหแล้วลูกอยู่บนสังเวียนมา10 ครั้งโอ้โห ลูกชนะน็อกมาทั้ง10 ครั้งเลยเหรอ
เออลืมไปแล้วกดแดชยังไงนะ
เลิกมาครับ
อ๋อ space bar โอเคครับผม
ป๊อก เฮ้ย เฮ้ยนี่รู้โอ้ย เอ้ย ฮึบ ไปโอ้โห เออโอ้ย โอ้ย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  โอ้ย โอ้โอ้โอ้
ทำไมเดี๋ยวนะผมหลบหน่อยเนี่ย
โอ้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 
มันหลบเหมือนเอาหน้าอันนี้มากกว่า
โอ้เมาโอ้ โอ้ เฮ้ยรู้ได้สายเดียวกันหรือเปล่า
สายอะไรเหรอฮะ
เคาน์เตอร์ฮะ
ไม่ใช่ครับผมเคาน์ต้า
อะ
<laughs> แล้วผมก็ฮอนด้าด้วย
โอ้ อืม อืม โอ้ยพ่อเมา โอ้ย ฮึบ ฮึบ โอ้โหโว้โว้โว้ อือ อือ โอ้ย อือ ฮึบ อืม เฮ้ยลูก หาลูกเฮ้ยชุบ
เออ
โอ้
เฮ้ยพอแข็งแกร่งอยู่
เจอลูกหนามาก
ใช่ฮะอันพลังผมเป็นพลังหนา
อือ อ้ออ้ออ้อ โอ้ย
ประมาณนี้ครับผมปัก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 
ฮะ โอ้ไม่นะอย่าบอกว่าตายเลย โอ้ลีชี
ผมเป็นไก่นักสู้นะฮะ
โอ้นี่มัน
สู้แค่ตอนเมียนตีอะ ตอนนั้นมีวิ่งแล้ว
อ้าว ชุบ อือโอ้โอ้ยโอ้ย อือ โอ้ย อืมเฮ้ย อืม
โห
อืม โอ้ย เอ้า ลงไปเพราะ เล่นทีเออเออเออโอ้รอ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 
โอ้โหเลือดหมดเลย
โอ้ยพออืม
หน้ามืดตาเบื่อแอ
ลูกหลับเหรอ
หลับเลย
ปึ๊บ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 รัวหมัดรัวหมัดรัวหมัดชุด
อ้าว
เออเมาโอ้ รัวหมัดชุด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 ชุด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 โอ้ รวมมาชุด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  โอ้ย โอ้ย รวมมาชุด โอ้ย โอ้ แป๊บนึงครับผมจุก
จุก
โอ้
ผมจุก
ผมจุกมาก มา คุณไก่ดำได้เวลาตัดสิน ยับยับ ยับยับ
เย็บ
ยับ
เฮ้ยเขาเย็บเร็วกว่าเราลืมไปเขาหมัดเทพเจ้า
ยับยับ ยับยับ ยับยับ
อุ้ย
ยับยับยับ ยับยับ
เขาหมัดเทพเจ้าแล้วมัน เย็บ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 
ยับยับ ยับ ยับยับ ต่อย
KO.
เอา KO
เอาละฮะยกอะไรไม่รู้จังหวะนี้ไก่ดำไม่ไก่ไหม้ versus เบคอนน้อยนะฮะ เป็นทั้งคนพากย์และคนชกนะจังหวะนี้ เป็นทั้งคนพากย์และคนชกจริงๆนะครับผมจังหวะนี้ โอ้ยโอ้ยอีกฝ่ายไม่ให้ผมเข้าเลย ฮึบ หลบก่อนนะจังหวะนี้ โอ้ยอีกฝ่ายเคาน์เตอร์
ติดเคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์อย่างรุนแรงเคาน์เตอร์อย่างรุนแรงจังหวะนี้ไก่ดำจะสวนได้หรือไม่
โอ้ย
มานาหมดจังหวะนี้จบแล้ว
หมดจังหวะนี้ หมด
หมด จังหวะนี้ไม่มีใครยอมใครจริงๆครับผม มานาหมดก็ จบเลยวิ่งก่อน เฮ้ยเน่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 ฮึบบึ๊บอ่ะหลบอยู่ เน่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  อ่ะหลบต่อ เน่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  โดน
นี่ โอ้
ฮึบหลบ เน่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  ฟึบหลบ เน่อุ้ย
หลบ
หลบหลบ
หลบ หลบเหมือนกันตุยท้อง
เนี่ยฮึบโอ้ย
ต่อยตุยท้อง โอ้ยเกือบ
ยกที่หนึ่งไก่ไม่ได้ โดนน็อกไปนะฮะ ได้ยัง ได้ยังได้
ต่อยหลัง ต่อยโอ้โอ้โอ้
หลบก่อน
อืม
เออ โอ้โอ้ เออ
อืม
เออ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 หลบกัน เออฮึบหลบ
ต่อยอุ้ยอันตีไม่โดน
สวยงามมันตีเขาไม่โดนแต่กูจะตายแทน
โอ้
เอออ่ะอย่าง กัน
ต่อย โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยก่อแตกก่อแตก
เอ้ย โอ้โอ้ ปึ๊บหลบได้
เฮ้ยเขาหลบได้อีกแล้ว
เอ้ย เออ เฮ้ยโอ้ ปึ๊บ โอ้
เรียบร้อยโดนน็อกไปหนึ่ง เขายังเหลืออีก2ชีวิตนะฮะส่วนกูเหลือแค่
เออ
<laughs> ชีวิตเดียว หนึ่ง
โอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย what
ว้าว
เฮ้ย โอ้ยทำไมมันยังต่อยโดน
โอ้หลบไม่ได้หลบไม่พ้น จังหวะนี้หลบไม่พ้น
โอ้ no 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 no
จังหวะ นี้ หลบไม่พ้น โอ้ยเขาเคาน์เตอร์ได้ ฮึบ โอ้ยยังเข้าไป โดนไป น็อกรอบสอง
โอ้ my god ลูกไม่ปล่อยอันติเลยอ่ะพ่อเห็นลูกไม่ปล่อยอันติเลยอ่ะ
<laughs>
พ่อรู้ว่าลูกดอง
ดอง ไม่ได้ดองเลย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
โอ้โหโอ้โหหมัดเขาแรงหมัดเขาแรงว่า
อุ้ย โดน
หมัดอิปโป้ของจริง สมแล้วที่เป็นพระเอก
โอ้ อุ้ยอุ้ย
อ้ว ฮาเซียโซริโอ ขาดเขียวอินเลย
อุ้ย
ทำไมมันจู๊ไปทางไหนไม่ได้เลยวะ ฮึบ ฮึบอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนขัด หลับเลยโดนขัด
คืออะไรลูก
ปกติของพระเอกอะ
<laughs> ลูกได้อะไรอ่ะน่ากลัวจัดปึ๊บโอ๊ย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  what
ฮึบ โอ้โอ้
อุ้ย
ฮึบ
ไอ้ดำสู้ๆอะไรวะเนี่ยกองเชียร์อีกแล้วเหรอ
ไก่กองเชียร์ไก่ดำ กองมีกองเชียร์แล้วส่งพลังเออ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 
อุ้ย
เออ เออ
เออ
โอ้โอ้ หมัดไม่เร็วซะเลย
โอ้มัน
เออ ฮึบ สู้เขาไก่ดำสู้อยู่อดัม <laughs> โอ้ยอดัมเอ้ย
โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เน้นตอดไม่เน้นสู้ โอ้ โอ้
โอ้มึน
เออ ฮึบ นี่สินะหมัดพระเอกอะ
อุ้ย
ฮึบโอ้ยหลบไม่ได้ หลบไม่พ้นด้วย ฮึบ
ลูกได้หมัดอะไรอะลูก
หมัดปิ้วปิ้วฮะโอ้ย หมัดปิ้วปิ้ว เออ
อู้
เออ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  เออไม่โดน
อุ้ยอุ้ย
เออ ฮึบ เออน็อกเลย
อู้ โอ้โห ลูกได้หมัดอะไรอะมันคอมโบเร็วมาก
<laughs> หมัดปิ้วปิ้วครับผมบอกแล้วหมัดปิ้วปิ้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฮึบ โอ้โหโอ้โห จุกไม่ได้เลย
โอ้
ฮึบ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ หลบก่อน ปึ๊บโอ้ยโอ้
โอ้ยโอ้ย
หมัดปิ้วปิ้วครับผม
ชี้ ฮะ
หมัดปิ้วปิ้ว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 
โอ้โห โอ้โห โอ้ น็อกเลย โอ้น็อกเลย อุ้ย
เอื้อลืมกัน
โดนเฉย
เอื้อ หมัดป่อยแล้วเอื้อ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 กูหลับอีกแล้ว
ลาพระเอก <laughs>
อ่ะตื่นแล้ว เฮ้ยไหนยัง
โอ้ยทำไมรู้ อุ้ย
เย็บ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 
อุ้ย
เย็บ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 
โอ้ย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 
เย็บเย็บอ้าว เฮ้ยเขาต่อยจะหมัดแรงว่ะ
โอ้
ฮึบ
อุ้ย
เอื้อเอื้อ เย็บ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 
อุ้ยอุ้ย โอ้ย เฮ้ยทำไมมันหลบไม่ได้เลยวะเนี่ย
เย็บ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 
อุ้ยหลบอุ้ย
เอื้อ
อะไรอ่ะ
โดนฟูเคาน์เตอร์อะ
โอ้เมา
เย็บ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  เย็บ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 โอ้ยมาน้ำหมดเมาเลย
เอามาดาวหมดมาดาวหมดอย่างนี้สวย สวยโอ้โห
เย็บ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 หอ อึ๊บหลบ เย็บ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  โอ้ อือหือ
โอ้เมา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 
เย็บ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 
โอ้โอ้ อุ้ย
โอ้
<laughs> ลูก
ยังไม่เมาฮะ
เออ
<laughs> หลบไปแล้วทำไมยังโดนกลับอ่ะ
ลูกโอ้
เย็บเย็บ หอบังใครดอก
โอ้
เอือ อยู่ๆก็วูบ เอือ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 
โอ้โห ลูกเพราะว่าไอโป้มันโหดมากเลยนะ
<laughs> มันแล้วแต่คนเล่นนะมันแล้วแต่ เขาคือใครอ่ะ
เอาเขาคือใครอ่ะ
แล้วเขาคือใครอ่ะ <laughs> เราวิ่งดีกว่าครับพ่อ <laughs> เราไม่
เขาคือใคร
คือเราไม่รู้จักอ่ะ
<laughs> โอเคลูกเดี๋ยวพ่อต้องไปแล้วนะ
โอเคครับผม
ครับบ๊ายบายครับ
โอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบาย XD แคมุย